โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby dot com อยู่เช่นเคย สำหรับคลิปนี้มาอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมเราก็ได้เล่นแมตช์นานาชาตินะครับผมนะอ่าเป็นบอลถ้วยนานาชาติ ซึ่งแมตช์แรกเราเอาชนะทางด้านมอนเตเนโกรนะครับผมไปได้ ห้าประตูต่อศูนย์นะครับผมแล้วก็แมตช์นี้นะครับผมเราโคจรมาเจออิตาลีนะครับผมอ่าก็เป็นทีมอันดับสองในตารางนะตอนนี้นะครับผมนี่ก็ทางด้านอิตาลีนะครับเอาชนะทางด้านทีมชาติเช็กไปนะครับผมสามประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ทำให้เราได้มาเจอกันก่อนนะครับผมแล้วก็นัดที่สามนะครับนัดสุดท้ายก็จะเจอเช็คนะครับผมเพื่อเก็บคะแนนต่อไปนะครับ โอเคมาดูว่าเกมนี้นะครับผมเราจะเก็บแต้มได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเราพลาดแพ้นะครับผมเราต้องลุ้นให้เราต้องลุ้นว่าเช็คกับมอนเตเนโกรนะครับใครจะชนะนะครับผมนะแล้วเราก็จะมาวัดคะแนนกันนะครับว่าใครจะได้เข้ารอบอ่าก็ตอนนี้เรามีประตูได้เสียนะครับได้เปรียบอยู่ทั้งสองทีมชาตินะครับอ่าเพราะว่าทางด้านเช็คนะครับผมติดลบสามอยู่นะแล้วก็มอนเตเนโกรนะครับก็ติดลบห้านะอ่าทั้งสองทีมนี้ก็ต้องแข่งยิงประตูกันนะครับเพราะว่าเรามีแต้มเยอะอยู่นะครับแต่ถ้าเราโดนอิตาลียิงเยอะนะครับผมแต้มเราก็อาจจะลดได้เหมือนกันนะครับผมนะเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คืออยากจะชนะมากกว่านะครับท่านผู้ชมโอเคแล้วมาดูกลุ่มที่สองกันบ้างนะครับกลุ่มที่สองก็แคเมรูนนะครับผมที่เอาชนะมาได้เกมเดียวนะครับผมนะทีมเดียวเท่านั้นนะส่วนทีมอื่นก็เสมอกันนะครับโอเคแล้วก็มาดูทีมในกลุ่มแปดกันบ้างนะครับกลุ่มแปดนะครับก็มีทางด้านออสเตรียนะครับที่น่ากลัวนะที่เอาชนะมาได้หนึ่งทีมเท่านั้นแล้วก็อีกสองทีมนะครับก็เสมอกันนะครับผมโอเคต้องมาลุ้นกันนะครับว่าก่อนจะจบกลุ่มนะครับผมเราจะเจอทีมอะไรนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มแข่งขันกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ครับก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับโอเคแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาจะได้เข้ามารับชมเป็นคนแรกๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรากดเพลย์เลยครับ มาดูครับผมเกมนี้ เราจะเก็บชัยได้หรือเปล่านะครับผม ซึ่ง พื้นที่จากฝูงนะครับ เราต้องการมากนะตอนนี้ อิตาลีนะครับผมมาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง นะครับ ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผม มาในระบบ สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง นะครับผม
Unconventional
มาฮะ
which can be deadly.
โอเค โอเคครับ เริ่มเกี่ยวบอลครับผมแมนเชสเตอร์ซิตี้มาในชุดสีเหลืองนะฮะ มาที่แกเรเบล เอาเลยครับ เปิดจังหวะนี้มาให้เนย์มาร์ครับเนย์มาร์มีความเร็ว โอ้โห ยังเร็วกว่าครับ ตอนนี้กองหลังของอิตาลีเนี่ย นะครับบอลที่ปีเก้ โรดี้ เอาเลยครับ มา มาอยู่ที่สเตอร์ลิง สเตอร์ลิงลากจี้ลากจี้เอาเลยครับ ตัดเข้าใน ตัดเข้าในมา อื้อหือ โดนแชะ อยู่ที่ซิกเชนโก้ โอเค ดึงก่อนครับ ตรงนี้ อื้อหือ หลังถือว่าแน่นอยู่นะ เอาละครับ ค่อยๆต่อบอลแล้วจังหวะนี้ สเตอร์ลิงได้ปั่น โอ้โห ก็หลุดออกหลังไปอย่างน่าเสียดายครับผม แม่รีบไปหน่อยนะ ลูกนี้ นี่ครับ ต่อบอลกันมา อิตาลียังไม่ได้บอลนะครับผม ในช่วง เวลาแรกนะฮะ ตาลูมาเปิดขึ้นมา ที่เดบอยเก็บได้ครับ เอาเลยครับ บอลอยู่ที่เนมา เนมาหักแล้ว ยิงปั่นลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยเลยครับผม หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำ โอ้โห เนมาลูกนี้ แล้วเป็นการแทงบอลของ เดบอยนะครับผม แล้วก็นี่ครับ หลุดมา ยิงจังหวะนี้ผู้รักษาประตูก็หมดสิทธิ์เซฟเลยฮะ แม่เผาขนมากนะ ทีนี้ครับ เอาเลยครับผม หนึ่งประตูต่อศูนย์ ในนาทีที่สิบเก้า อิตาลีได้ของบอลบ้างครับ แทงมาก็เซสเตอร์ลิงเก็บได้เลยครับพอที่เฮริสัน เปิดขึ้นมา เกือบไม่ถึงแกเรเบล ยังเก็บได้อยู่ครับ ชิเชนโกเล่นกับสเตอร์ลิง โรดี้ บอลกลับมาที่ปิเก้แล้วครับ วอลเกอร์ แกเรเบลอาร์เลยครับ มีตัววิ่งหรือเปล่าครับ เนมา เนมาต้อง ตัวกองหลังตัวนี้มีความเร็วมากนะครับ ไม่รู้ว่าใคร เอาเลยครับ หลุดมาล้ำหน้าหรือเปล่าครับ ได้ยิงด้วยไม่ล้ำด้วยนะครับ ลูกนี้ถือว่าพลาดโอกาสทองไงฮะ โอ้โห นึกว่าล้ำหน้าไปแล้วนะ นี้แต่ก็ยิง ผู้รักษาตัวออกมาบีบนะครับ ทำให้ไม่มีมุมยิงมากพอเลยครับ ทีนี้เก็บได้อยู่ที่ปีเก้ ปีเก้ชิปขึ้นมาข้างหน้าแล้วถึง เดบบอยหรือเปล่าครับกองหลัง ต้องเคลียร์ทิ้งก่อนเลยครับ สี่นาทีสุดท้ายไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บครับครึ่งแรก ชิเชนโกสเตอร์ลิงกะจะส่งคือชิเชนโกครับแต่ไม่ได้ครับติดจังหวะนี้เป็น ก็สวนกลับไม่ได้ครับทดเวลาหนึ่งนาทีนะครับสำหรับครึ่งเวลาแรก เฮเดสันเปิดยาวขึ้นมาที่กาเลเบล เบลเสียบอลแล้วครับ ตรงนี้ เออโอ้โหยังได้อยู่ <laughs> แล้วเปิดทิ้งเฉยๆแล้วครับผม หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับผมก็ซิตี้นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ กลับมาชมเกมครึ่งเวลาหลังกันต่อเลยครับผม ระหว่างคู่ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพบกับอิตาลี เอาละครับ บุกมาของอิตาลีครับจังหวะนี้ยังครองบอลได้อยู่ อ่าก็ติดแล้วครับแต่ยังได้อยู่ครับเปิดเข้ามาตรงกลางแล้วเก็บได้ครับผม แล้วจังหวะนี้เข้ากรอบเขตโทษมาแล้วตรงกลางมีใครยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โหเอาจนได้ครับตีเสมอได้แล้ว ลูกนี้ ผมก็ไม่รู้ตัวนักเตะของอิตาลีมากนะครับผมก็ พูดชื่อไม่ได้นะเดี๋ยวกลัวผิด <laughs> โอเคมาดูเอาครับจังหวะนี้บุกขึ้นมาแล้วได้ยิงเนียนๆเลยครับผม โอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เริ่มเกมมาสิบนาทีเท่านั้น เอาเลยครับเกมนี้ ถือว่าเดือดเลยครับผม ชิงไหวชิงพริบกันนะอ่าแล้วจังหวะนี้สเตอร์ลิงได้ควบเข้ากรอบเขตโทษครับข้างตรงกลางมีใครตรงกลางมีเดบอยยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับผม ห้านาทีผ่านมาครับ ยิงขึ้นนำอีกครั้งของซิตี้จากเควินเดบอยครับ สองประตูต่อหนึ่งครับผม โอ้นี่ครับปล่อยให้สเตอร์ลิงนะครับลากเข้ามาแล้ว เสร็จเลยจังหวะนี้ครับเควินเดบอยมาที่จุดนั้นพก ลูกนี้โอ้โหสุดยอดแล้ว มีการเป็นตัวนะครับผมเอาสเตอร์ลิงออกส่ง ซาร่าลงมาฮะ เฮ้ย ส่ง มาเน่ลงมาเนี่ยผม <laughs> รวนแล้วครับผมระบบภาคอ่า เอาเลยครับจังหวะนี้ อิตาลีสาดยาวขึ้นมาก็เก็บไม่ได้เลยครับติดทางซิตี้หมด ถือว่าซิตี้ก็ครองบอลเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วจังหวะนี้เปิดให้เนย์มาใช้ความเร็วครับโอ้โหกองหลังตัวนี้มันใครเนี่ย โอ้กองหลังเร็วทุกตัวเลยนะสำหรับ ทางด้านอิตาลีนะครับเปลี่ยนตัวออกครับผมเควินเดบอยส่งโรดริเกสลงมา เนย์มาร์ เนย์มาร์โดนแซะแต่ยังได้อยู่ที่วอลเกอร์ แล้วจังหวะนี้ยิงตามน้ำ <laughs> ฮาเมสลงมาแตะบอลจะสัมผัสแรกนะครับ ยิงออกไป เอาเลยครับบอลที่เนย์มาร์กระโดดหนึ่งครั้ง โอ้โหลูกนี้เป็นลูกฟรีคิกแล้วครับผม แล้วโดนใบแดงด้วยครับโอ้โหโดนยังไงครับเนี่ย โอ้แล้วเป็นตัวสุดท้ายเนี่ยครับแม่ พลาดไปครับสำหรับ อิตาลีแล้วมาดูฟรีคิกลูกนี้ของ มาเน่ยิงลูกนี้ก็โอ้โห ลงใต้หลังคาได้ผมว่า เนี่ย เกือบไปแล้วครับ นารุมาเปิดขึ้นมา ไม่ถึงโรดิเกต อือ หาแล้วจังหวะนี้ เกโรเล่นกับ เนย์มาร์แล้วส่งต่อให้มาเน่มาเน่มีตรงกลางครับมีตรงกลางแล้วส่งไปที่เสาสองโอ้โหยังตะคุบไม่ได้ อ่า ครับต้องคืนโกก่อนแล้วครับผมโอ้โหครึ่งหลังทดเวลาสี่นาที มีเวลาให้กับ อิตาลีอยู่นะครับผมหนึ่งลูกเท่านั้น เอาละครับเบล ทำชิ่งสวยโอ้โห ไม่วิ่งนะครับ นะครับ เอาละครับหมดเวลาการแข่งขันเนี่ยผมก็เป็นทางด้าน ซิตี้นะครับผมเก็บชัยชนะไปได้ในแมตช์นี้อีกแล้วนะครับผมโอ้โหแมตช์ที่สองนะ ก็ชนะอิตาลีไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ได้ประตูจากเนย์มาร์แล้วก็เควินเดบอยนะครับผม โอเค มาดูตารางกันหน่อยนะครับผมอัปเดตตารางล่าสุดนะครับ เราซิตี้นะครับผมแข่งไปสองนัดนะครับชนะไปสอง นะครับผมมีหกคะแนน ส่วนอิตาลีนะครับก็ยังเป็นอันดับสองอยู่นะครับโอ้โห ถือว่าแบบ น่าจะผ่านเข้ารอบนะครับผมสำหรับอิตาลีกับซิตี้นะ ส่วนทั้งสองทีมข้างล่างนะครับผมเช็คกับ มอนเตนาโกนะครับก็เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับผมโอเคมาดาวอัปเดตเอ่อ กลุ่มสองกันบ้างนะครับกลุ่มสองก็โอ้โหแคเมรูนน่ากลัวมากนะครับเอาทางเอาชนะทางด้านอาร์เจนตินาไปนะครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็ ปารากวัยนะครับเสมอกับฮอนดูรัสไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับทำให้ตอนนี้นะครับ แคเมรูนนะครับอยู่ที่อันดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็ปารากวัยนะครับเสมอสองนัดนะครับผมแล้วก็มีสองแต้มนะครับผมอ่า โอเค มาดู กลุ่มที่แปดกันบ้างนะครับ ก็เป็นทางด้าน คอสตาริกานะครับผมโอ้โห ทีมนี้ก็ ถล่มสวีเดนไปนะครับผมโอ้โหสวีเดนน่าจะตกรอบนะครับ ยังไม่มีแต้มเลยนะ โอเคนะครับคอสตาริกาน่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็ทางด้านออสเตรียนะครับมีสี่คะแนนเหมือนกันนะครับผม อยู่ที่อันดับสองตอนนี้นะครับ โอเคแมตช์สุดท้ายเราจะเจอกับเช็คนะครับผมในตารางของเรานะครับ เพื่อ ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ มาดูว่า เข้ารอบต่อไปนะครับ เราจะเจอกับกลุ่มไหนนะครับอ่า เขาน่าจะจัด ผมว่าน่าจะเจอกับกลุ่มสองนะครับผมอ่าตัวนี้ก็มาดูว่าเราจะเจอทีมอันดับหนึ่งหรืออันดับสองของสายนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าทุกคนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาจะได้เข้ามารับชมเป็นคนแรกๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Invincible.